สวัสดีครับ พบกับช่องรวยมหามงคลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญ ที่เป็นกำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยดีกว่าครับนี่ครับผม นี่ รุ่นเหรียญรุ่น รวยรวยเฮงเฮงนะครับผมออกปี 60 นะครับ กับเหรียญ นี่ เหรียญรวยมหามงคลครับ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะครับ โอ้โห เหรียญนี้ต้องเก็บไว้เลยนะครับเนี่ย เรามาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันนี้มาหามาดูแบบเป็นแพ็คคู่เลยครับ นี่ครับโอ้โห สวยทองอลามเลยนะครับ นี่ดูโค้ดอยู่ที่ไหล่ซ้ายนะครับ โค้ดชัดเจนเหรียญแท้สวยงาม จมูกคมกริบนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อกะไหล่นะครับ ดูเหรียญต่อไป นี่เหรียญ ดูครับ คมมากคมกริบเลยครับเนี่ยเหรียญนี้ นี่มีโค้ดอยู่ตรงขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับ ข้างบน เดี๋ยวพามาดูเหรียญข้างหลังกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเหรียญ นี่ครับตอกโค้ดรวยนะครับ นี่ครับผม เหรียญสวยทองอลาม ดูครับ เงาวิ่งครับ นี่ ข้างหลังจะเป็นรูปไก่แจ้นะครับ เหรียญนี้ออกปี 60 นะครับผม ดูครับ สวยๆ ขอบเหรียญสวยๆกันเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงนะครับ โอ้โห เหรียญรวยรวยเฮงเฮงครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามวาวแวววาวมากนะครับ ดังประดุจทองคำแต่ยังไม่เท่าทองคำนะครับ โอ เคครับผม พามาดูเหรียญนี้กันต่อเลยนะครับ อันนี้ รวยมหามงคลนะครับ เหรียญนี้ คู่นะครับ ผมแบบไม่ค่อยจับตัวเหรียญมากครับ ผม กลัวผิวเหรียญเสียด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ก็ต้องจับพยายามจับให้แบบ โอ้ย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้โห พระผมเสียเลยนะครับเนี่ย นี่ ผมพยายามให้ดีที่สุดแล้วว่าจะไม่ให้ร่วง นี่ครับผม แต่ผิวยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้โห ดูครับ โค้ดชัด จมูก ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นไก่แจ้ครับ นี่คล้ายๆเหมือนเหรียญกฐินนะครับ นี้ออกปี 59 นะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เรามาส่องดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ โค้ดเขาตอกว่าแบบเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับโค้ด ตอกเป็นคล้ายๆใบโพธิ์นะครับ เหรียญนี้ผมยังไม่เคยเห็นเก๊นะครับ ต้องแบบน่าจะไม่มีเก๊นะครับ เหรียญราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เหรียญพวกนี้ เพื่อนๆสามารถเช่าซื้อเช่าหากันได้เลยครับ ราคาหลักร้อยเองนะครับ พุทธคุณหลักล้านนะครับ ผมบอกเลย 2 เหรียญนี้ สวยๆกิ๊บกิ๊บอย่างนี้หายากครับ แล้วก็ แต่ผมไม่ได้จัดจำหน่ายนะครับ เพื่อนๆจะเอามา ขายหรือมาโพสต์ใต้คอมเมนต์กัน ต้องติดต่อกันเองครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียครับ ผมแค่เอามาเป็นยังไงดี เอามาเป็นศึกษาร่วมกันดีกว่าครับ ผมไม่ได้เช่าซื้อเช่าหา ถ้ากลุ่มเช่าซื้อเช่าหาผมก็มีกลุ่มของผมอยู่แล้วครับ ผมไม่จำเป็นต้องมา ขายหรือมาทำคลิปวิดีโอขายอะไรพวกนี้ครับ โอเคครับผมไม่ได้ปล่อยขายอะไรเลยครับ ทุกเหรียญเลยครับ ถ้าผมจะขายผมมีกลุ่มของผมอยู่แล้ว ก็ที่แบบ เช่าซื้อเช่าหากันก็มีกลุ่มแล้วครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็มาขอแบ่งไปอะไรพวกนี้ไม่ได้ โพสต์ขายอะไรบ่อยหรอกครับ <laughs> โอเคครับผม เพื่อนชอบอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ เพื่อนๆ ยังไงมีเหรียญใหม่ผมพามาชมอีกแน่นอน โอเคครับ สวัสดีครับ